ก็ฝากติดตามช่องกระท่อมชมจันทร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้คุณลุงก็ได้มาอัดเพลงนะคะร้องเพลงอัดคลิปนะคะ คือเพลงมนโอมโฮมซับที่ได้นำไปให้กับลุงพลนะคะ เนื้อเพลงพูดถึงการเปิดบริษัทมนโอมโฮมซับของลุงพลป้าแตนนั่นเองนะคะ แต่คุณลุงร้องแค่รอบเดียวนะคะ คุณลุงร้องแค่รอบเดียว เพื่อให้รู้ว่า เออ มีเพลงนี้นะมนโอมโฮมซับแล้วทำนองก็เป็นแบบนี้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าจะทำเพลงจริงๆก็ต้องย้อนกลับไปร้องที่ท่อนฮุกอีกเหมือนเพลงอื่นๆนั่นแหละนะคะ ก็แต่สำหรับคลิปนี้คุณลุงได้ร้องแค่รอบเดียวนะคะ เพื่อที่จะบอกให้รู้ว่าทำนองเพลงมนโอมโฮมซับเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้อากาศก็อึมครึมนะคะ ไม่แดดไม่ค่อยจ้านะคะ ป้าพามาดูสวนตรงนี้นะคะเอ่อมาดูสวนตรงนี้ก็มีดอกไม้บ้างอะไรบ้างอยู่ที่ในสวน แต่ว่าอากาศก็ขมุกขมัว ต้องเรียกว่าอากาศขมุกขมัวนะคะ เพราะว่ามันแสงแดดจะจ้า แดดก็ไม่มี แต่ว่าอากาศก็เป็นจ้าจ้ามัวมัวยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกนะคะ เหมือนฝนจะตก แต่มันไม่ตก แต่ว่ามีลมหนาวมานะคะ รู้สึกว่าลมพัดมานี้ปะทะกับตัวเรานี้รู้สึกว่าหนาวเหมือนหน้าหนาวเลย หรือว่าจะเข้าปลายฝนต้นหนาวแล้วเหมือนที่ว่าที่ว่าจะมีพายุมา ก็ไม่รู้จะมีไหมหรืออาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะ ถ้าพูดถึงนะ เพราะว่าอากาศท้องฟ้ามันก็เหมือนมีเมฆเหมือนฝนจะตก แต่มันก็ไม่ตก ถ้ามันไม่ตกมันก็คือลมหนาวนะคะ แต่ถ้าฝนมันจะตกมันก็คือลมฝน <laughs> นั่นแหละ โอเคนะคะ ฟังเพลงจากคุณลุงนะคะ มนโอมโฮมซับค่ะ
ดีใจเหลือล้น ลุงพลป้าแตนมนโอม วันนี้ได้มาชื่นชม ตุ้มโฮมยินดีมีชัย บริษัทมนโอม โฮมทรัพย์ฝากในอ้อมใจ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วไทย ที่ส่งแห่งใจให้มา ดีใจเหลือล้น จนน้ำตาไหลออกมา ขอพรสวรรค์เมตตา นำพาให้พ้นโพยภัย ป้าแตนมนโอม โฮมทรัพย์มีความตั้งใจ เปิดบริษัทน้องใหม่ จากใจลุงพลป้าแตน แฟนคลับ เอฟ ซี วันนี้ขอบคุณเด้อจ้า ส่งหัวใจมา ผ่านทางมือถือออนไลน์ กดแชร์ติดตาม เท่านี้ก็เป็นสุขใจ วันนี้ขอบคุณมากมาย ที่ส่งแห่งใจให้มา ขอบคุณเด้ออ้าย น้ำใจทั่วถิ่นแดนไกล จากคนที่รักห่วงใย มาลัยน้ำใจไมตรี จะก้าวต่อไป สู้ด้วยแห่งใจที่มี ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี จากใจมนโอมโฮมทรัพย์